สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาแนะนำเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 18.2 ตารางวาค่ะ อยู่ในซอยราษฎร์พัฒนานะคะ แต่งสวยทำเลดีราคาถูกนะคะทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหาทาวน์เฮาส์อยู่นะคะ รับชมคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ถนนรามคำแหง ซอยราษฎร์พัฒนา แขวงสะพานสูง เขตสะพานสูง จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ มีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น 2 แอร์ 1 ที่จอดรถนะคะ บนเนื้อที่ 18.2 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 2,990,000 บาทค่ะ ทาวน์โฮมคุณภาพนะคะ สไตล์โมเดิร์น ภายในกว้างขวางค่ะทุกท่าน เป็นมีฝ้าเพดานสูง 3 เมตร โปร่งโล่งสบาย ด้านหน้าบ้านนะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ ได้ทิศแสงลมอากาศถ่ายเทดีค่ะทุกท่าน ชั้นล่างปูพื้นด้วยแกรนิโตพร้อมกับตกแต่งห้องครัวแล้วนะคะ ชั้นบนเป็นพื้นลามิเนต ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ หน้าบ้านไม่ชนกับใครนะคะ สามารถจอดรถตรงข้ามบ้านได้เลยนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมเข้าพักอาศัยค่ะทุกท่าน ทาวน์โฮมทำเลดีนะคะ อยู่ในย่านรามคำแหง ร่มเกล้า มีนบุรี ในซอยราษฎร์พัฒนานะคะ ห่างจากถนนรามคำแหง และแนวรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกท่าน การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนหลาย ๆ แห่งเลยนะคะ และมีโรงพยาบาลอยู่ในละแวกใกล้เคียงด้วยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะทาวน์โฮมคลิปนี้ค่ะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่กันก่อนได้ค่ะทุกท่าน นัดชมทาวน์โฮมกันก่อนทั้งภายนอกภายในดูทำเลกันก่อนนะคะ ถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันก็ได้ค่ะ ในตอนนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้สำหรับทุกท่านที่สนใจใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมกันก่อนได้ค่ะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับ JK โน ได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ